ลิงจะไปไหน
ซ้อมบอล
ไปซ้อมบอลวันนี้กี่ชั่วโมง
ครับ
3 ชั่วโมง ตายบ่
อืม
ตาย มีการบ้านบ่ การบ้าน มีบ่ ทำหรือยัง
ทำ
ฮะ
จะทำ
จะทำจะทำตอนไหนกลับมาเหรอ ต้องทำนะ เดี๋ยวกินอะไร กินขนมเส้น กินให้อิ่มกว่าจะได้กลับมาก็นู่นน่ะ ทุ่มครึ่งอ่ะ เกือบ2 ทุ่มอ่ะ ใช่ไหม
อืม
นี่อะไร <laughs> โปโก้เหรอ
อืม
เป็นช็อกโกแลตจ้ะ กินเส้นเปล่าๆก็ได้เหรอ แซ่บอยู่บ่ วันนี้อาหารมีอะไรที่โรงเรียน
อืม
มีลูกชิ้นอ่ะ
อืมลูกชิ้นเนื้อ
นี่ลูกชิ้นเนื้อจริงๆเหรออ่ะแม่ทายถูกเหรอ
กับมันฝรั่ง
กับมันฝรั่ง กินเหมือนเมื่อวานเลยกับมันฝรั่งเหมือนกันแต่ที่บ้านมีบันบดใช่ไหมล่ะ
อืมแซ่บ
กินไปเดี๋ยวไปแต่งตัวไป ฟุตบอลเนาะ
ไปกัน
แค่นี้ก็ให้แม่มารับเหรอ อุ้ยหิมะลงนี่
ครับ
เอาลืมหมวก
ครับไม่ดี
เป็นไงอะขา
วุ่น
จะได้ไปหาหมอแล้วก็โอ้โหยังไม่ได้ ไปสักที
อืม
Har du tid att dansa?
Nej. I just do for you, my love. My Tilak.
ไป ให้พ่อกับน้องกินเออให้อเล็กกินข้าวก่อน รู้ใช่ไหมครับ
See you soon. Bye.
ไปฟุตบอล3 ชั่วโมงจ้ามื้อนี้ เบคอน นี่เป็นฮอทดอกจ้ะ เป็นเหมือน เนื้อยอหมูยอ
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่แม่กินได้ด้วย
อันนี้แม่กินไม่ได้เนื้อ
เอ้ยแต่ ไม่ได้
ผัดให้เข้ากัน กระเทียม
ใส่พาสต้าลงไป พาสต้าต้ม
เป็นพาสต้าเบคอน รวมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ มันนี่ง่ายๆเลยให้นุ่มๆ
ใส่อะไรก่อนพาสต้า
ใส่อะไรก็ใส่มา ไม่ให้ทุกคนดูหรอก
ปาปริก้า
ผงปาปริก้า
ของปาปริก้า
พอเดนสตูนะ
Seasoning.
Seasoning barbecue seasoning อย่าใส่กองกันไว้ใส่ลงไปอย่างนี้ นั่นน่ะ กองมันไว้ที่เดียว
พริกไทยดำ
มันออกหรือเปล่าอะไร <laughs> อันนี้ตัวหมุนมันไม่ค่อยดีอ่ะ
เหนื่อย
อะไรเหนื่อยมาจะใส่
ทำได้
ทำแค่นี้เหนื่อยไปทำอะไรกินแค่นี้เหนื่อย โอ้โหจับกระทะ
ไม่ต้อง
โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะแค่นี้ก็อร่อย ง่ายๆจ้ะวันนี้หนุ่มๆ เสร็จแล้วจ้ะ สบาย จะได้เบคอน เสร็จแล้วจ้ะทุกคน พาสต้าเบคอนจ้าง่ายๆพาสต้าเบคอนรวมนะ
ใส่ลงไปที่ ได้บ่
เถิบมาข้างนี้เลยเด็ก เอาไปกองไว้ตรงนี้
นี่
เสียดายลูกชิ้นเล็กๆทำตก
อย่างงี้ว้าว
นั่นแหละกิน3คนวันนี้ง่ายๆเลยจ้ะทุกคนจ้ะนี่พาสต้าเบคอน ลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอก <laughs> รวม
<laughs> Snake. <laughs> You see, huh? <laughs> Why you stop him when I do that? สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ง่ายๆเลยจ้ะทุกคนมื้อนี้ อาหารเย็น กินเลยไม่ต้องรอ
Okay, you can start today.
Come start today.
Yes, today. You see, he lose 2 days now. He.
นี่กินพาสต้ากับเนื้อลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่
แล้วก็ฮอทดอก
มีฮอทดอกแล้วก็
แล้วก็นี่กินแดงมีพาสต้าลูกชิ้น
เบคอน
เนื้อ ต้องกินเยอะ อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วก็ผมมีพาสต้าด้วยนี่ไม่ใช่พาสต้าข้าวโพดเพราะว่าต้องกินผักด้วย
พ่อแม่ไม่กินอยู่แล้ว ข้าวโพด พ่อแม่ไม่กินอยู่แล้วเพราะว่า ไม่ได้ทำให้ตัวเองกิน กินเลย
I think she don't want to eat with us, yeah.
ก็ดีแล้วไอ้ไม่แย่งยูกินนะยูจะได้มีห่อข้าวมิเก้
I look, I forget two boxes in work now. <laughs>
สมน้ำหน้า
Yeah, but I have one more
One more what?
box for workout.
Not my box นะ
The white one.
Which one?
That with two, with the blue one.
เอ้กินเลยดูสิครับ
พาสต้ากรอบเหรอ
Oh. Good.
มันแซ่บ
แค่นี้ก็อร่อยเหรอ <laughs> จริงๆเหรอ ง่ายเนาะ <laughs> ง่ายสไตล์
Oh. อร่อยมาม่า
แค่เนี้ยอร่อย จริงเหรอ
จริงๆมันไม่ต้องใช้ฮอทดอก
ฮอทดอกอะไรอ่ะ
ทำไมกินได้
ก็แม่ไม่กินไงแม่ถึงใส่ฮอทดอกเนื้อ เออ ก็ไม่ได้อยากกินอาหารฝรั่ง กินเลย แม่ไม่ได้ชอบกินเนี่ยแบบ อาหารอีสานของแม่ก็พอแล้ว
อืม
ข้าวโพด อันนี้ไม่มีผักแต่มีแต่ข้าวโพด
พอเขาใช้ไมโครเวฟ
เอามาใส่ไมโครเวฟเหรอ
อร่อยกว่า
นะ
Better you film that than this. Better you have here.
กินไป ข่อยสิเฮ็ดอัน หมกหน่อไม้พี่น้องข่อยก็เลยยังสิบ่กินเฮ็ดหมกหน่อไม้ไว้กินกับข้าวเหนียวมื้ออื่น
But they know we have one more baby, yeah?
What baby?
One more children we have. But we never see him.
No.
He's gone.
<laughs> ไปฟุตบอล
Yeah.
โอ้ยสิบอกว่า ค่ารายปีฟุตบอลแมทธิวมาแล้ว6,300เปิดอีแม่นี่กระเป๋าเบาเลย
Ah,
Betalar.
okay. Oh shit.
หนึ่งสองสาม <laughs> ปีนี้ให้พ่อจ่าย ปีนี้6,300ฝรั่งฝรั่งจ่ายค่าฟุตบอลนะ <laughs> ใคร จ่ายค่าฟุตบอลแมทธิวต่อปีเนาะจาก6,300 6,300เอ้ยได้ของมาอบ300 för det ทำไมขึ้นมา300จาก6,000น่ะ
Förra året var det, they put 300 för medlem också. But before they do like this, 300 Hoppan, nu Hoppan 300 together. In one faktura.
เฮ้
Ah.
Men i fjol också 6 6300.
Ah,
Nej, 6 000.
6,000. Yeah, but last year it was 250 was before last year.
อ่า
ไม่ใช่สิก็ไม่ใช่
<laughs> ป๊าป๊าจ่ายนะจ๊ะ6,300นะจ๊ะ
Thank you.
Thank you. <laughs> นั่นแหละ จ่ายรายปีแต่ว่าปีนี้ของอเล็กน่ะบ่ได้จ่ายเพราะว่าอเล็กน่ะยังกายภาพบำบัดขาอยู่เนาะจ้ะหลายคนเพิ่นถามมาอเล็กกับแมทธิวเล่นกีฬาให้โรงเรียนบ่บ่แม่นนะจ้ะเล่นกีฬาส่วนโตเอาลูกเข้ากลุ่มทีมฟุตบอลทีมกีฬา วิ่งอเล็กนี่กีฬาวิ่งเนาะจ้ะเป็นกรีฑา ส่วนแมทธิวนี่เป็นฟุตบอลจ้ะ เอาลูกเข้าส่วนโตจ่ายเงินเองเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละ กะเป็นการจ่ายรายปี ปีนี้อเล็กต้องหยุดพักเพราะว่า ด้วยการเจ็บ อุบัติเหตุการเจ็บขาจากการ ซ้อมเนาะจ้ะก็เลยปีนี้หยุด รายจ่ายก็เลยสิบ่ได้จ่ายให้อเล็กเด้อจ้ะปีนี้รายจ่ายเต็มๆไปให้แมทธิวจ้ะ หั่นล่ะ จ่ายเองเด้อจ้ะอยากให้ลูกเล่นกีฬาก็ต้องจ่ายเองจ้ะมักที่สิเล่นกีฬาก็เลยต้องจ่ายเองเนาะจ้ะทุกคนอยู่นี่ต้องจ่ายจ้ะนั่นล่ะ ขี่ ฮัลโหลคุณไมเคิล
Hello?
What are you doing?
I do dishes.
Do you ล้างจานเหรอ
Lanja?
ใช่
Yes.
โอ้ช่วยเก่งมาก
I do that because my wife make food, then I do this one.
เหรอ your wife make food เลยและดูก็ล้างจานใช่ไหม
Yes.
เออ
It's healthy, healthy.
จริงเหรอ
Yes, healthy, healthy kitchen work.
เออ Kitchen work
Yes.
เก่งเก่งเก่งไม่ต้องบอก <laughs> ฝรั่งล้างจาน
Yes, good, huh?
คืองานอดิเรก hobby และ this job are hobby
Yeah.
At the part job
Yes.
<laughs> ข่อยว่าเป็นงานอดิเรกงานล้างจานของฝรั่งเป็นงานอดิเรกหลังจากงานประจำว่าซั่น <laughs> เก่งเนาะ ก็คือข่อยล้างแบบล้างเศษขยะอีหยังให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะข่อยก็ใส่ฟองสบู่อีหยังเรียน้ำยาล้างจานให้เพิ่นก็มาล้างให้ซื่อๆเลยจ้ะ Thank you นะฝรั่ง
I say thank you for the food.
Oh, you said thank you for me.
Yes. For the food.
Thank you, you too.
For the food.
For food เหรอ
Yes. You give me food again?
ดีมาก
I must be nice again. That's get food.
โอ้ be nice ด้วยเหรอ
Yeah, that's why I get food, I think.
<laughs> Be nice to get food.
If I come home and no food, I shit, what I do wrong now?
เออ Spisa knäckebröd อะ
Come on.
ขนมปัง
Yeah.
วันไหนไม่ nice to me ก็กินขนมปังไป
But what I do to you today?
ช้อปปิ้ง
Yes.
Thai food ไทยเอไทยเออ yeah Thai food.
Can I buy something you don't get so often, huh?
ใช่
I don't know. Buy.
ใบแมงลัก
Buy me luck.
เหรอ
They ask me shop if you want that. I say I don't know.
<laughs>